สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนมาต่อกันที่ EP สองนะครับ หลังจากที่เฮา คั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ได้ปลามาแล้วนะครับบ่ว่าจะเป็นปลาดุกแล้วก็ปลาเซ่เฮานะครับ นี่แล้ว ไปทำการล้างนะครับล้างน้ำ ล้างน้ำก่อนนะครับ นี่นะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ ล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ นะครับ แล้วล้างนะครับล้างประมาณสองน้ำนะครับเนาะสองน้ำ นี่นะครับ เราล้างสองน้ำนะครับกาบาสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือน้ำที่สองนะครับ สะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ กาบาสะอาดแล้ว อันนี้เป็นน้ำน้ำเกลือนะครับเราก็แช่น้ำเกลือนะครับ แช่น้ำเกลือไว้ประมาณสามสิบนาทีนะครับ นะครับผมจะแช่น้ำเกลือประมาณสามสิบนาทีเนาะ ผมบ่ฮู้ว่าผู้อื่นเฮ็ดคือผมบ่เนาะผมก็คิดได้ผมก็เฮ็ดไปโลดนะครับ ผมบ่ได้ซีเรียสเดะ ผมคิดจั่งใดผมก็เฮ็ดไปโลดนะครับ ผู้ลางคนก็สิบ่ได้แช่ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะน้ำเกลือเนาะบ่ได้หยังบ่ได้แล้วแต่ไผมันนะครับแล้วแต่ไผเดะ บ่ได้เอาบ่ว่าสูตรไผตายบ่ได้ว่าสูตรผู้นั้นตายตัวนะครับ สูตรใครก็สูตรใครนะครับบ่ได้เกี่ยวกันครับ แล้วแต่เราล่ะเรามักแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นนะครับ แต่ว่าก็ลองเบิ่งผมก็ลองสิลอง แช่เบิ่งนะครับแช่น้ำเกลือ ปลาดุกครับปลาดุก ดุกสดๆ ปลาดุกก็มีปลาอั่น ปลากุ่มปลาอันนี้ก็มีครับน้ำเซปลาเซ มีเบิดครับ ผักสด อืมนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ แช่ไว้ประมาณสามสิบนาทีนะครับ